คิงคุยข่าวครับ ครบจบรู้เรื่องวันนี้ แปด มกราคม หกห้า นะครับ ครบจบรู้เรื่องวันนี้ต้อนรับวันเด็กแห่งชาติครับ หลาย ๆ พื้นที่มีการจัดกิจกรรม แต่ว่าบางแห่งก็ต้องงดกิจกรรมเพราะว่าการระบาดของโควิดใช่ไหมครับ วันเด็กเนี่ยเราต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลเด็กให้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าล่าสุดฮะสถานการณ์เด็กตกเป็นเหยื่อของคนร้ายมีหลากหลายรูปแบบ เกิดขึ้นอีกแล้วครับ ในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ มีคนร้ายอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ อุ้มเด็กผู้หญิงอายุ สิบ ขวบเข้าพงหญ้าและเอามือกดหัว หมายจะข่มขืน แต่ว่าเด็กเนี่ยร้องเสียงดังขอคนช่วยนะฮะ คนร้ายก็เลยตกใจก็เลยวิ่งหนีไปนะฮะ เด็กก็วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยบุกไปควบคุมตัวเย็นเมื่อวานนี้ คุมตัวคนร้ายได้แล้วชื่อว่าในกบอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ เบื้องต้นตรวจสารเสพติดก็พบว่าเจ้าตัวเนี่ยเสพกัญชานะครับ แต่เขาปฏิเสธบอกว่าผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้อุ้มเด็กสิบขวบ ไม่ได้กดหัวเขา ไม่ได้จะข่มขืนเขา แต่ทั้งหมดเป็นไปตามพยานหลักฐานครับ ตรวจสอบประวัติแล้วในกบเนี่ยเคยก่อเหตุก่อนหน้านี้ก็คือถือปืนปลอมครับ เดินเอาปืนสายไปสายมาเลาะรั้วแนวโรงเรียน ทำให้เด็กนักเรียนตกใจ แล้วก็ไปยืนด่ากล้องวงจรปิด ไม่รู้ว่าอาการแปลกๆแบบนี้จะต้องตรวจสภาพจิตใจด้วยหรือไม่ แต่ว่าเบื้องต้นนะครับก็คุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ เกือบจะข่มขืนเด็กสิบขวบเอาไว้ได้เรียบร้อยแล้วในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ